นิทานสามสหายวันนี้ขอเสนอเรื่อง แม่แจ่มที่พักใจ แอนนา หญิงสาวจากกรุงเทพที่ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงรบกวนจากเมืองใหญ่ ตัดสินใจเดินทางไปยังแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพักผ่อนและหาความสงบหลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมานาน เธอเคยได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ จากเพื่อนที่บอกว่าที่นี่เงียบสงบ มีอากาศดี และผู้คนมีน้ำใจ แอนนาหวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะทำให้เธอได้พักใจ และได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่ต่างจากที่คุ้นเคย ในวันแรกที่แอนนาเดินทางมาถึงแม่แจ่ม เธอสัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจนจากชีวิตในกรุงเทพ ตั้งแต่แรกก้าวลงจากรถสองแถว เธอเห็นถนนลูกรังที่ทอดยาว ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวชอุ่ม ขุนเขาสูงตระหง่านอยู่เบื้องหลัง เสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว และลมพัดผ่านใบไม้เบาๆ ทุกอย่างดูสงบเงียบซะจนแอนนาอดคิดไม่ได้ว่า ที่นี่เหมือนเป็นโลกอีกใบ ที่ตัดขาดจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ที่เธอเคยรู้จัก แอนนา หนูมาถึงแล้วเหรอจ๊ะ เสียงของหญิงสูงวัยในชุดพื้นเมืองเผ่าปกากยอ ทักทายเธออย่างอบอุ่น ป้าแสงผู้เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ยิ้มให้แอนนาเมื่อเธอลงจากรถ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากที่มารับหนูนะคะ แอนนายิ้มตอบ รู้สึกถึงน้ำใจที่มากเกินคาด ยินดีจ้ะ เดินทางไกลมากเลยนะ เหนื่อยไหมล่ะหนู ที่นี่คงไม่เหมือนกรุงเทพ แต่หนูจะชินเร็วๆนี้แน่นอนจ้ะ ป้าแสงพูดพร้อมกับยิ้มให้กำลังใจ แอนนาหัวเราะเบาๆ ค่ะ ที่นี่สงบมากเลยค่ะ หนูไม่ชินกับความสงบแบบนี้เลยนะคะป้าแสง ป้าแสงหัวเราะ ไม่ชินตอนแรกแน่ละจ้ะ แต่พออยู่ไปสักพัก จะเริ่มรู้สึกว่าความเงียบสงบมันมีเสน่ห์ของมันแบบนี้เลย ขณะที่เดินเข้ามาในหมู่บ้าน แอนนามองไปรอบๆ เห็นบ้านเรือนเล็กๆที่ทำจากไม้ทอมือ ชาวบ้านนั่งกันอยู่ตามหน้าบ้าน พูดคุยกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ทุกคนดูผ่อนคลาย ไม่มีใครรีบเร่ง ต่างจากชีวิตในกรุงเทพที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการจราจรที่ติดขัด แอนนา หนูลองนั่งพักก่อนสิจ๊ะ ป้าแสงพูดพลางพาเธอมานั่งตรงระเบียงบ้าน แอนนาหย่อนตัวนั่งลงบนเสื่อผืนใหญ่ มองออกไปยังทุ่งนาและขุนเขา เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างช้าลง มันรู้สึกแปลกมากเลยนะคะป้าแสง หนูเคยชินกับเสียงรถ เสียงผู้คน แต่ที่เนี่ยได้ยินแค่เสียงลมกับเสียงนก ป้าแสงยิ้มพร้อมกับหยิบแก้วน้ำชาใบเล็กมาให้ ที่นี่ก็เป็นแบบนี้ละจ้ะ หนูต้องปรับตัวสักหน่อย ตอนแรกอาจจะเหงานะ แต่เชื่อเถอะ พอหนูอยู่ไปสักพัก หนูจะรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรให้ค้นหาเยอะกว่าที่คิดเลย แอนนาหยิบแก้วชามาดื่ม รสชาตินุ่มนวลทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายลง ขอบคุณค่ะป้าแสง หนูคิดว่าหนูต้องใช้เวลาปรับตัวจริงๆล่ะค่ะ หลังจากนั่งพัก แอนนาตัดสินใจเดินสำรวจหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ด้วยตัวเอง ในใจเธอยังคงประหลาดใจกับความเงียบสงบของสถานที่ บางครั้งเธอรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เพราะมันต่างจากชีวิตที่เคยรีบเร่งมาก เธอไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรดี แต่ทุกอย่างดูเรียบง่ายและช้าไปหมด วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านได้มาชวนเธอไปที่โบสถ์เก่าแก่ของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน โดยโบสถ์นี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ล้อมรอบด้วยป่าไม้สักสูงใหญ่ ป้าแสงบอกว่าในวันอาทิตย์นี้จะมีงานทำความสะอาดและซ่อมแซมโบสถ์ครั้งใหญ่ เพื่อเตรียมจัดงานประเพณีสำคัญของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นโอกาสพิเศษที่คนในชุมชนจะมารวมตัวกัน แอนนา ไปช่วยที่โบสถ์ด้วยกันไหมจ๊ะ ไปสิคะ หนูอยากช่วยอยู่แล้วค่ะ ว่าแต่ที่นั่นต้องทำอะไรกันบ้างคะ แอนนาตอบด้วยเสียงตื่นเต้นที่จะได้มีส่วนร่วมกับชาวบ้าน ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้าหนู ก็มีการกวาดทำความสะอาด ปัดฝุ่น แล้วก็ซ่อมแซมโครงสร้างนิดหน่อยนะจ๊ะ เพราะไม้มันเก่ามันเริ่มผุไปบ้างแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลนะ พวกเราทุกคนก็จะไปช่วยกัน ไม่มีใครต้องทำความสะอาดคนเดียวหรอกจ้า ป้าแสงยิ้ม เมื่อถึงวันนั้น แอนนาเดินขึ้นเขาไปยังโบสถ์พร้อมกับป้าแสงและชาวบ้านคนอื่นๆ ที่แบกอุปกรณ์ทำความสะอาดและเครื่องมือซ่อมแซม เมื่อไปถึงเธอได้พบกับพีระที่มาถึงก่อนและกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์อยู่ สวัสดีครับ วันนี้มาช่วยงานที่โบสถ์ด้วยเหรอครับ พีระถามพร้อมยิ้มให้แอนนา ใช่ค่ะ ป้าแสงบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ฉันก็เลยอยากมาช่วย ดีครับ งานวันนี้คงจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่พวกเราทุกคนก็ช่วยกันได้ ที่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน ถ้าดูแลมันดีๆ ก็เหมือนดูแลจิตใจของเราทุกคนด้วยล่ะครับ แอนนา เริ่มต้นด้วยการกวาดพื้นในโบสถ์ ซึ่งปกคลุมไปด้วยฝุ่นและเศษใบไม้ที่ปลิวมาตามลม ความเงียบสงบภายในโบสถ์ทำให้เธอรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ขณะที่เธอทำงาน เธอสังเกตเห็นชาวบ้านคนอื่นๆ ต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทั้งการขัดไม้ซ่อมแซมโบสถ์ โครงสร้าง และตกแต่งดอกไม้เพื่อเตรียมงานประเพณี คุณรู้ไหมคะ ฉันไม่เคยเห็นคนในเมืองช่วยกันแบบนี้เลย แอนนาพูดกับพีระขณะที่เธอกำลังปัดฝุ่น พีระหัวเราะเบาๆ <laughs> ที่นี่เราอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับคุณแอนนา ถ้ามีงานใหญ่แบบนี้ทุกคนก็จะมาช่วยกัน ไม่มีใครทำคนเดียวหรอก ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้ว แอนนาได้เข้าร่วมกับชาวบ้านในการซ่อมแซมหลังคาไม้ของโบสถ์ พีระคอยสอนวิธีใช้เครื่องมือในการตอกตะปูและจัดไม้ให้เข้าที่ แม้จะไม่เคยทำมาก่อน แต่เธอรู้สึกสนุกและภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยในการบูรณะโบสถ์ เป็นไงบ้างล่ะครับ เริ่มชำนาญขึ้นแล้วนะ พีระแอบแซวแอนนาขณะที่เธอกำลังตอกตะปู ก็ยังกลัวพลาดอยู่นะคะ แต่ก็สนุกดีนะคะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ทำงานแบบนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่การทำให้มันสมบูรณ์แบบนะครับคุณแอนนา แต่คือการทำด้วยใจ และการทำให้ที่นี่คงอยู่ต่อไป ก็เหมือนกับเรารักษาความเป็นชุมชนของเราเอาไว้ครับ เมื่อเสร็จสิ้นการซ่อมแซมและทำความสะอาด โบสถ์ไม้เก่าแก่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แอนนารู้สึกได้ถึงความสำคัญของสถานที่นี้ ไม่เพียงแค่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นศูนย์รวมน้ำใจและความรักที่ผู้คนมีให้กัน หลังจากนั้น เธอได้เข้าร่วมในงานประเพณีของหมู่บ้านที่จัดขึ้นในโบสถ์ ทุกคนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองหลากสีสัน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างร่าเริงและร่วมสวดมนต์ อธิษฐานขอความเป็นสิริมงคลให้กับหมู่บ้าน แอนนามองไปรอบๆ และรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของผู้คน และรู้ว่าความสงบสุขที่แท้จริงนั้น เกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ หนูดีใจมากเลยนะคะป้าแสงที่ได้มาอยู่ที่นี่ แอนนาพูดกับป้าแสงหลังจากจบงาน แม่แจ่มไม่ใช่แค่สถานที่หรอกนะหนู แต่มันคือบ้านของเราทุกคน ใครที่มาอยู่ที่นี่ก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน หนูแอนนาก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราแล้วนะ แอนนายิ้มตอบอย่างอิ่มเอมใจ หลังจากใช้ชีวิตที่แม่แจ่มมาหลายสัปดาห์ แอนนารู้สึกว่าที่นี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปแล้ว ทุกๆวัน เธอได้ทำงานร่วมกับชาวบ้าน ได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย ได้สัมผัสกับธรรมชาติ และได้สัมผัสกับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ผู้คนมีให้กัน ที่สำคัญ เธอได้รู้จักตัวเองในมุมใหม่ๆที่ไม่เคยพบในเมืองใหญ่ ความสงบสุขที่แม่แจ่มมอบให้เธอ เป็นสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะพบเจอได้ในชีวิตนี้ ตกเย็นในขณะที่แอนนากำลังนั่งอยู่ริมระเบียงและมองไปยังทุ่งนาที่กำลังเขียวขจี สายลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้าพร้อมกับเสียงนกร้องอยู่ไกลๆ เธอหันไปมองป้าแสงที่นั่งถักผ้าข้างๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ ป้าแสงคะ หนูรู้สึกเหมือนที่เนี่ยเป็นบ้านของหนูเลยค่ะ แอนนากล่าวเบาๆ เสียงของเธอแฝงด้วยความรู้สึกหลายอย่าง ทั้งความสุขและความเศร้าที่ปะปนกัน ป้าแสงเงยหน้าจากงานทอผ้า มองไปที่แอนนาด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ถ้าหนูรู้สึกแบบนั้น แสดงว่าหนูได้พบสิ่งสำคัญแล้วจ้ะ ความรู้สึกที่ว่าเรามีที่ที่เป็นของเรา ที่ที่เราอยู่แล้วรู้สึกสงบ มันไม่จำเป็นต้องหรูหราหรือใหญ่โต แต่ต้องมีความหมายในหัวใจของเรานะหนูแอนนา แอนนาพยักหน้า เธอรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับไปยังกรุงเทพ แต่หัวใจของเธอได้ทิ้งบางส่วนไว้ที่แม่แจ่ม ที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนชีวิตเธออย่างสิ้นเชิง ทำให้เธอเข้าใจว่าชีวิตที่มีคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่การร่วมกันกับคนอื่นอย่างมีน้ำใจ และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบตัว วันรุ่งขึ้น พีระ ป้าแสง และชาวบ้าน มาส่งแอนนาที่ป้ายรถสองแถว แอนนาหันกลับไปมองหมู่บ้านเล็กๆ ที่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ มองโบสถ์ไม้บนเนินเขาและทุ่งนาที่เธอเคยช่วยทำงาน ทุกๆคนคะ หนูจะคิดถึงที่นี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ ที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับหนูมากเลยค่ะ แอนนาบอกกับป้าแสงขณะก้าวขึ้นรถ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกอาลัย ป้าแสงยิ้มให้ ที่นี่จะรอหนูกลับมาเสมอจ้ะ ไม่ว่าจะเมื่อไร ที่แม่แจ่มก็ยังคงเหมือนเดิม รอคอยทุกคนที่ต้องการหาที่พึ่งทางใจ พีระเองก็มองแอนนาและพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ขอให้คุณโชคดีนะครับ และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง แอนนายิ้มให้พีระและชาวบ้านทุกๆคน น้ำตาคลอเบาๆที่มุมตา ขณะที่รถสองแถวค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป เสียงลมและธรรมชาติโอบล้อมเธอเป็นครั้งสุดท้าย แอนนารู้ในใจว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ที่เธอจะได้มาพักผ่อน แต่เป็นบ้านที่แท้จริงที่เธอได้พบกับความสงบและความหมายในชีวิต ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน แม่แจ่มจะอยู่ในใจของฉันเสมอเลยล่ะ แอนนาพูดกับตัวเองเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆบนใบหน้า ในใจเธอรู้ดีว่า สักวันหนึ่งเธอจะได้กลับมา ยังที่ที่ทำให้เธอรู้สึกเป็นตัวเองที่สุดอีกครั้ง นิทานสามสหายของเราจบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสามสหายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้า ขอบคุณค่ะ